สามสิ่งต้องเช็คก่อนเกษียณ น้องๆคะ น้องๆเหลืออีกกี่ปีจะเกษียณคะ น้องๆคิดว่าหลังเกษียณนะคะ เราจะอยู่ไปได้นานเท่าไหร่ สมมติว่า ยี่สิบ ปี ยี่สิบ ปีนี้เราจะใช้ชีวิตอย่างไรคะ มีสถิติบอกว่าในอีก สิบ ปีข้างหน้าคือปี สองพันสามสิบ นะคะ ผู้สูงอายุจะมีมากกว่า หนึ่งในสี่ ของประชากรทั้งหมด เราจะใช้ชีวิตอย่างไร พี่มีข้อแนะนำนะคะว่ามี สาม สิ่งนะคะที่น้องๆควรจะเช็คก่อนเกษียณนะคะ เช็คตั้งแต่วันนี้น้องๆที่ดูอยู่เนี่ยไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะคะ ขอให้เช็ค สาม สิ่งนี้เลยนะคะ สิ่งแรกก็คือ เมื่อเกษียณแล้ว น้องมีรายได้เข้ามาในบัญชีทุกเดือนหรือเปล่า อันนี้สำคัญมากนะคะ ทุกๆเดือนจะต้องมีเงินมาเข้าบัญชีให้เราใช้ให้เราจ่ายทุกๆเดือนนะคะ ในกรณีที่เป็นข้าราชการบำนาญนะคะ ซึ่งมีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ ก็จะมีเงินบำนาญที่จะเข้ามาทุกๆเดือน น้องๆพอไหมคะ พอใช้ไหม แต่สำหรับอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้มีบำนาญ เงินที่ได้จากการทำงานหลายๆหมื่นนั้นจะกลายเป็นศูนย์ทันทีเมื่อท่านเกษียณ เราก็ยังต้องกินต้องใช้ถูกไหมคะ เราก็ยังต้องมีค่าอาหาร ค่าน้ำมัน ค่าน้ำ ค่าไฟ มีการซ่อมแซมของในบ้าน น้ำประปารั่ว ตู้เย็นเสีย หรือว่าใส่ซองทำบุญ เพราะฉะนั้นน้องๆเช็คดูนะคะ ทุกเดือนหลังเกษียณมีเงินเข้ามาหรือเปล่านะคะ อันนี้สำคัญมาก ถ้าให้เลือกระหว่างเงินก้อนกับเงินบำนาญ พี่แนะนำนะคะ ต้องเป็นบำนาญเท่านั้นก็คือเป็นราย รายเดือนที่เขาจ่ายมา ถ้าให้เป็นก้อน น้องๆคะ หลายคนให้เป็นก้อนก็หมดค่ะ เพราะว่าลูกก็ลำบาก คนนั้นก็จะใช้เงิน คนนี้ก็มีความจำเป็น เมื่อให้ลูกไปนะคะ หรือจะยืมก็แล้วแต่ มักจะไม่ได้คืนนะคะ และก็เราก็จะไม่มีเงินใช้ในอนาคต เพราะว่าเราต้องอยู่ไปอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีทีเดียว เราจะอยู่อย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คิดถึงตรงนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ขอให้เตรียมอาชีพเสริมไว้หนึ่งอาชีพด้วยนะคะ เมื่อเกษียณแล้ว เลิกทำงานแล้ว เราก็จะต้องมีอาชีพอีกหนึ่งอาชีพที่จะทำงานนะคะ เลี้ยงชีพต่อไป ซึ่งอย่ารอให้ใกล้เกษียณแล้วค่อยมาคิด เพราะการเริ่มคิดอาชีพใหม่ตอนใกล้เกษียณนั้นมันยากค่ะ เช่นทำงานออฟฟิศเป็นเวลา สามสิบถึงสี่สิบ ปี วันรุ่งขึ้นจะไปเปลี่ยนไปเป็นทำสวนนี้มันยากนะคะ หรือทำงานออฟฟิศเป็นข้าราชการหรือเป็นมนุษย์เงินเดือนมาโดยตลอด แล้วหลังเกษียณจะมาทำธุรกิจมันก็ยากอีกนะคะ เพราะฉะนั้นให้เริ่มหาอาชีพใหม่ตั้งแต่เดี๋ยวนี้นะคะ หมายความว่ามีอาชีพเสริมอย่างน้อยนะคะ หนึ่งอาชีพ เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีอาชีพเดียว อย่างน้อยต้องมีรายได้มาจากทางอื่นด้วยนะคะ อาจจะไม่ใช่เป็นอาชีพแต่ว่ามีรายได้เข้ามาทุกๆเดือน ต้องหาเอาไว้นะคะ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นฝึกทักษะนะคะ ว่าจะใช้ทักษะอะไรในการประกอบอาชีพหลังเกษียณแล้ว นี่คือข้อแรกค่ะ คือเช็คดูว่ามีเงินเข้าทุกเดือนหลังเกษียณหรือเปล่านะคะ ข้อที่สองที่ต้องเช็คก็คือ น้องจะต้องเคลียร์หนี้ให้หมดก่อนเกษียณ ไม่ว่าจะเป็นหนี้อะไรนะคะ ต้องเคลียร์ให้หมดค่ะ เพราะรายได้เราจะหายไปนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าจะเป็นบ้านหรือเป็นหนี้อะไรก็แล้วแต่นะคะ เคลียร์ให้หมดเลยนะคะ อย่าให้เหลือ เพราะว่าการที่ไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐนะคะ แล้วก็อย่าไปค้ำประกันใครเด็ดขาดนะคะ เพราะฉะนั้นข้อสองคือเคลียร์หนี้ให้หมด เช็คให้เรียบร้อยนะคะว่าเมื่อใกล้เกษียณแล้วหนี้จะต้องหมดทุกอย่างนะคะ ข้อที่สามก็คือเราต้องมีเงินออมเอาไว้ใช้หลังเกษียณนะคะ ออมก่อนรวยกว่านะคะ เราจะต้องมีการออมเงินให้เงินทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ การตัดเงินไปที่กบข หรือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ อะไรที่บอกว่าให้เราออมได้สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยนะคะ สามเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ออมให้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ให้ตัดเงินของเราออกไปก่อนนะคะ หลักการก็คือเงินเงินรายได้นะคะ ลบด้วยเงินออมที่เหลือคือการใช้จ่าย ไม่ใช่เงินรายได้ลบค่าใช้จ่ายแล้วเป็นเงินออม เพราะมันจะไม่เหลือออมนะคะ เพราะฉะนั้นมีอะไรที่ตัดได้ตัดไปเลย พี่มีฌาปนกิจอยู่สาม สามที่นะคะ สามแห่ง มีสหกรณ์ มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ทุกอย่างนะคะ ตัดหมดเกลี้ยง เหลือเท่าไหร่ ถึงจะเป็นเงินที่เรามาใช้จ่ายนะคะ อันนี้สำคัญมากนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ วางแผนไว้ให้ดูไว้ให้ดีนะคะ หลังเกษียณก็จะต้องมีเงินออมนะคะ น้องๆทำเรื่องของ แอล เอ็ม แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ หรือเปล่านะคะ มีกองทุนรวมไหม มีหุ้นไหม มีพันธบัตรไหม มีสลากออมสินไหม ซื้อไว้นะคะ ซื้อหวยนั้นไม่ถูกก็หมดไป แต่ถ้าซื้อสลากออมสินหรือสลากธกสก็แล้วแต่นะคะ ไม่ถูกเงินเราก็ยังอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นลงทุนเอาไว้ น้องๆควรจะมีแผนหลายๆแผนนะคะ แผนหนึ่ง แผนสอง แผนสาม เมื่อตรงนี้ ฝืดหรือมีปัญหาอีกอันหนึ่งก็จะมาช่วยเรานะคะ เพราะฉะนั้นจำเป็นมากที่จะต้องเช็คตรงนี้ มีการกระจายความเสี่ยงออกมานะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วเราก็จะ ลำบากตอนแก่ค่ะ สามสิ่งนี้อยากให้น้องเช็คนะคะ ให้รวยก่อนแก่ อย่าแก่ก่อนรวยนะคะ ถ้ามีสามสิ่งนี้แล้วเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพร้อมที่จะเป็นคนที่เกษียณอย่างเกษมนะคะ มีคนกล่าวว่าที่สุดแห่งความเสียดายก็คือตายไปแล้วใช้เงินไม่หมด แต่ที่สุดของความสลดคือ เงินใช้หมดแล้วก็ยังไม่ตาย น้องๆ เริ่มวางแผนการเงินตั้งแต่วันนี้เช็คสามสิ่งให้เรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะ